สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนรับถุงมือ Glovel เวอร์ชันของ Mastery นั่นเองนะครับ วิธีการรับเนี่ยอย่างแรกเราจะต้องมีถุงมือ Glovel ก่อน ซึ่งผมได้สอนรับไปแล้วเมื่อคลิปเก่าเมื่อนานโคตรแล้วนะครับนะทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้นะ เมื่อเรามีถุงมือ Glovel แล้วนะครับเราจะต้องทำ quest ทั้ง สาม อย่างนะครับ quest แรกก็คือให้เราขุดดินนะครับนะทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ รอบนะครับ quest ที่สองนะครับก็คือให้เรากระโดดตบคนนะครับให้ติด critical นะครับทั้งหมด หนึ่งพัน รอบนะครับแบบนี้นะ ต่อมา quest สุดท้ายนะครับก็คือให้เราตีคนให้ติด critical นะครับต่อเนื่องให้ครบ ยี่สิบ รอบนะครับก็คือให้เราตีต่อเนื่องจนกว่าจะครบ ยี่สิบ รอบโดยติด critical นั่นแหละนะครับถ้าให้เข้าใจในอีกแบบหนึ่งนะ เมื่อเราทำ quest ครบ สาม quest แล้วให้เรากดตรงกระเป๋า และให้เรากดที่ถุงมือ Glovel และให้เรากดปุ่มสีเหลืองนะครับเราจะเห็นคำว่า enable ที่เป็นปุ่มสีเขียวด้านล่างนะครับให้เรากดคลิกให้เป็นสีแดงแบบนี้สำหรับหน้าตาถุงมือ Glovel เวอร์ชัน Mastery ก็จะเป็นสีทองแบบนี้นะครับและเราจะได้สกิล R ซึ่งเป็นสกิลใหม่นะครับก็คือเมื่อเรากด R จะเป็นการกระโดดไกลแบบนี้นะครับนะ และจะทำให้เรานั้นตี player ได้ไกลนะครับ ก็คือเมื่อเราตี player ติด critical นะครับ มันจะตีได้แรงแบบนี้นั่นเองนะครับ สกิลทั้งหมดของถุงมือ Glovel เวอร์ชัน Mastery ก็มีเท่านี้ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye.